ไทบ้านฟาร์มเมอร์
สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้เราเจอปัญหาที่แปลงพริกนะครับ ซึ่งก็คือ พริกนะครับยังไม่สุกแต่ว่าเกิดการร่วงนะครับ ก็สาเหตุเราต้องดูถ้าอย่างเนี้ยพอแกะเม็ดเข้าไปหรือจะมีรอยช้ำ เห็นไหม มีรอยช้ำเล็กๆ ตรงนี้มันจะเป็นรอยการเจาะนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็มาจาก แมลงวันทองนะครับ ผมที่เข้ามาเจาะทำลาย เม็ดพริกก็จะทำให้มันจะเข้าไปไข่นะครับ ผมก็จะมีหนอน ถ้าเราแกะเข้าไปเนี่ยข้างในนี่จะเป็นหนอนนะครับ เป็นลูกเป็นไข่แมงวันทอง คือมันจะมีรอยช้ำแบบนี้ ถ้าเราหาบางทีถ้ามันไข่ไม่ฟักก็จะยังไม่เจอ แต่ถ้าฟักแล้วมันจะเจอตัวหนอนนะครับ ผม ก็เราต้องกำจัดนะครับ ผม แมงวันทอง วันนี้เราจะมาดู นี่ นวัตกรรม อันนี้แปลงของแม่โต้งนะครับ ผม ก็ขออนุญาตเนาะ ทำง่ายๆนะครับ ผมไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง ก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีขวดเป๊ปซี่นะครับ ผมขวดเป๊ปซี่นี้ ขวดเป๊ปซี่ขนาด1 ลิตร หรือขนาด ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ผมก็เอามา แล้วเราก็ทำการนะครับ เจาะเอาเชือกร้อย ฝาเจาะรูแล้วก็เอาใบเอาดอกกะเพราเนี่ย มามัดนะครับ ให้เขาห้อยอยู่อย่างนี้ และก็ เอาหลอดนะครับ หลอดดูดน้ำเนี่ยตัดให้ปากบานๆฝอยๆหน่อยแล้วก็เจาะรูเข้าไป 3-4 รูก็ได้นะครับ ผมก็คือจะเป็นช่องของแมงวันทอง และแมงวันทองเขาจะชอบ กินดอกกะเพราแล้วเขาก็จะเข้า มาหาดอกกะเพราแล้วก็ใส่น้ำไว้ข้างล่างนะครับ แค่นี้เอง หลังจากนั้นพอเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็จะออกไม่ได้ ก็จะตกลงไปในน้ำเนี่ยอันนี้มีนะครับ ผมนี่เห็นไหม นี่แมงวันทอง เห็นไหม ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ขวดก็ฟรีหลอดก็ฟรีไปหาเข้ามา ก็จะได้ที่ดักแมงวันทอง ง่ายๆราคาถูกนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาของ โรคของ เม็ดนะครับ เม็ดพริกร่วง แล้วก็มามัดไว้ตามใต้ต้นพริก แทนที่เขาจะมากินมาต่อยเม็ดพริกของเรา เขาก็จะมาต่อยที่ ดอกกะเพรานะครับเขาก็จะบินเข้ามาตรงนี้ก็ช่วยนะครับ ผมลดปัญหาของการเข้าทำลายของแมลงวันทอง ที่เม็ดพริกได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมแล้วก็มัดไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เราทำราวมัดนะก็ถ้าใครจะเอาเป็นไอเดียไปก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับพริกแปลงใหญ่หรือใครที่จะเอาไปกำจัดแมลงวันทอง ในสวนของตัวเองนะครับ ผมเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ